เจตนาผมก็ นะฮะอยากจะนำสวิตช์ครับผม นะ บางท่านบางคนซื้อกล่องนะที่ผมบอกแล้วครับผมกล่องหน้าเฉียงที่ผมทำครับผม เขาขายอยู่พัน ห้าห้าสิบบาทรวมส่ง พัน เก้าสิบห้าบาทนะรวมส่งครับผม แต่เขาไม่มีอุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์หน้าหลังของแท่นกล่องแบบนี้ครับผม สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับผม มาแนะนำมวลสารครับผม เป็นพัดลมครับผมสามนิ้วนะครับผมถือว่าแพ็คมาดีนะ คันกระแทกก็ถือว่าแพ็คมาดี แต่ผมไม่มี ไม่มีขากล้องครับ อยู่บ้านแม่ผมเลยไม่มีครับผมไม่ได้ เอาอุปกรณ์มาเลยครับผม ประมาณสิ้นเดือนนั่นนะครับผมถึงจะได้ พบกันแบบ การโมดิฟายแบบ อาจจะไม่เต็มรูปแบบแต่มีโมดิฟายครับผม เป็นพัดลมครับผม อยากจะมาแนะนำไม่รู้ว่า ท่านผู้ชมซื้อกัน ราคาเท่าไหร่ครับผมสิบ ใช้ไฟสิบสองโวลต์ วี ดี ซี ครับผม ในราคา สี่สิบห้าบาทครับผม ไม่รู้ว่าท่านผู้ชม เอฟ ซี ซื้อกันถูกแพงเพียงไรครับผม นะ ร้าน T S Y T Y S T Y S ที่ผม สิบ สิบสองโวลต์ วี ดี ซี ครับผม ราคาสี่สิบห้าบาท นะฮะ ราคาสี่สิบห้าบาทสำหรับสิบสองโวลต์นะเนี่ย รุ่น ก็ถือว่า แรงนะครับผม นี่นี่นี่ที่ผมจะบอกให้แต่ จะดังหรือไม่ดังเนี่ยครับขึ้นอยู่กับใบพัดเนี่ยครับ ถ้ามันห่างมากมันจะดังแรงครับ ถ้ามันทีๆมันจะวีนี่ฮะตัวนี้ฮะนี่นี่ ก็ถือว่าดีนะฮะที่ผมใช้ประจำครับ S Y T Y S Good นะฮะ ร้าน T Y S นะฮะ สี่สิบห้า บาท นะฮะสำหรับ สิบสอง โวลต์นะ ถ้าเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ห้าสิบห้า บาท สอง วันถึงบ้านครับผม นะ ส่งไว นะฮะ สำหรับพัดลมนะ แล้วอุปกรณ์อื่นๆก็ก็มีนะครับผมมี สวิตช์หน้าแท่นสำหรับ ท่านผู้ชมที่ มีกล่อง หน้าเฉียงเหมือนกับผมครับผม นะมีกล่องหน้าเฉียงเหมือนกับผมนะครับ ตัวนี้นะครับผม มีกล่องหน้าเฉียงเหมือนกับผมเนี่ย ตัวนี้บางท่านบางคน หาสวิตช์หน้าแท่นไม่ได้ครับผมร้านนี้ครับผมมีขายนะครับผม ที เอส ที วาย เอส นะฮะ ร้าน ที วาย เอส D นะครับผม วาย เอส Good D นะครับผม กล่องหน้าเฉียงนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ ไฟ สวิตช์ไฟครับผม สิบ แอมป์ สิบห้า แอมป์ถึง ยี่สิบ แอมป์นะฮะไฟ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะฮะทนไฟได้ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ สิบห้า แอมป์ถึง ยี่สิบ แอมป์นะราคาไม่แพงครับมี สวิตช์หน้าแท่นตัวนี้มีอยู่ สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียวครับผม ส่วนมากผมจะซื้อสีแดงมาครับผม มีสี่สี นะฮะ สีเหลือง สีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะสีสีสำหรับ ไฟสวิตช์ไฟหน้าแท่นนะร้านนี้นะครับผม ที วาย เอส นะครับผม มีทั้งพัดลมแบบ สิบสอง โวลต์ นะฮะ สิบสอง โวลต์ วี ดี ซี นะ สี่สิบห้า บาท สาม นิ้ว สามจุดห้า นิ้ว แล้วก็ สี่จุดห้า นิ้ว หก นิ้วครับผม สำหรับ สาม นิ้วที่ผมซื้อมานี่ก็ สี่สิบห้า บาทครับผม สิบสอง วี ดี ซี ถ้าเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ วี ดี ซี ห้าสิบห้า บาท นะห้าสิบห้า บาท สำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม ใช้ไฟใหญ่เลยครับผม ไฟ เสียบปลั๊กได้เลยก็ น่าจะ หนึ่งร้อยสิบ บาทครับผม นะก็ดีเหมือนกันถ้าเราใช้แบบ แท่นใหญ่ๆนะใช้ไฟนะครับที่เราใช้บริดนะรุ่นบริดนะฮะ ใช้ตัวเดียวดันออกหลังเลยครับผม นะ ราคาตัวนั้น <coughs> ร้อยสิบบาทนะไฟแท้ ก็มีคาปานะร้านนี้ก็มีคาปามันงั้นเข้าไปดูครับผมคาปารุ่นเล็กรุ่นใหญ่ รุ่นเล็กก็สิบตัว ราคายี่สิบกว่าบาทรุ่น เท่านิ้วนะครับผม ยี่สิบห้าโวลต์สามสิบห้าโวลต์สิบหกโวลต์ที่เราเอามาใส่กับไดครับผมบอร์ดได หรือ capacitor หมื่นไมโครร้อยโวลต์นะ ผมเข้าไป ส่องดูก็ร้อยยี่ร้อยยี่สิบห้าบาทครับผม ก้อนหนึ่งลูกหนึ่ง หมื่นไมโครร้อยโวลต์แต่ไม่รู้ว่า จะดีหรือไม่ดีครับผม ทั้งซานทรานซิสเตอร์นะครับที่ผมลงไว้ครับผม ก็ร้านเดียวกันนี่แหละครับผมทรานซิสเตอร์ นะฮะที่เขาเขียนว่าโตซิบ้าเนี่ย สอง เอส เอ หนึ่งเก้าสี่สาม สอง เอส ซี ห้าสองศูนย์นะครับที่ลงไว้ ร้อยแปดสิบโวลต์นะครับผม คู่ละ หกสิบห้าบาทก็อยู่ร้านนี้นะครับผมลองเข้าไป แวะเข้าไปดูครับผมแล้วก็สั่งเล่นๆมาคู่สองคู่มาทุบเล่นๆก็ได้ครับผม นะ ถ้าเราไม่มั่นใจลองดู นะที่ผมแนะนำมาเนี่ยถูกตั้งดังดีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย นะฮะถูกตั้งดังดีเลย เอามาให้ท่านผู้ชมชมกัน นะฮะ เจตนาผมก็ นะฮะอยากจะนำสวิตช์ครับผม นะฮะ บางท่านบางคนซื้อกล่องนะที่ผมบอกแล้วครับผมกล่องหน้าเฉียงที่ผมทำครับผม เขาขายอยู่พัน ห้าห้าสิบบาทรวมส่ง พัน เก้าสิบห้าบาทนะรวมส่งครับผม แต่เขาไม่มีอุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์หน้าหลังของแท่นกล่องแบบนี้ครับผม กล่องแบบนี้ไม่มีนะครับผม ไม่มีอุปกรณ์ให้ นะแต่ร้าน ที วาย เอส เนี่ยครับผม ผมเข้าไปใช้บริการมามากหลายครั้งแล้วครับผมมันมีสวิตช์ใส่กับแท่นตัวนี้ได้ครับผมเนี่ยครับผม มีให้เลือก สีเหลือง สีแดงสีเขียวสีน้ำเงินครับผมสี่สี พร้อมพัดลม นะ พัดลมสิบสองโวลต์ก็ราคา สี่สิบห้าบาท พัดลมยี่สิบสี่โวลต์ห้าสิบห้าบาท พัดลม สองร้อยยี่สิบโวลต์ สองร้อยยี่สิบโวลต์ก็หนึ่งร้อยสิบบาทครับ มีตั้งแต่ สามนิ้ว สามจุดห้า นิ้ว สี่จุดห้า นิ้ว แล้วก็หกนิ้วนะราคาก็อาจจะต่างกันแต่มีให้บริการ พร้อมกับ ดำแดงเนี่ยดำแดงหลังแท่นกล่องที่เราหามาไม่ได้นะครับผม เราหา หาไม่ได้หรือเรา หาไม่เห็นหรือเราหายากแบบมัน ซับสลับซับซ้อนเพราะมันกล่องเขาไม่มีให้ เขาก็มีให้นะดำแดงถูกตั้งดังดีเช่นเคยนะครับผมถึงนำเสนอครับผม ราคาไม่แพงจนเกินไปนะครับผมจนไม่โอเวอร์นะฮะ นะราคาไม่แพงจนเกินไปที่ผมนำเสนอนะครับร้าน อาจจะถูกตั้งดังดีนะครับคุณภาพพอใช้ได้นะครับไม่เยี่ยมจนเกินไปในประมาณนั้นครับผม นะ ก็มีดำแดงนะครับผม นะสวิตช์ แถบลำโพงดำแดงหรือต้องการความสวยงามนะตะแกรงหลัง พัดลมนะครับผม คู่ละยี่สิบห้าบาท คู่หนึ่งยี่สิบห้าบาท มันก็ถือว่า พอได้นะครับผมความสวยงามของแท่นเรา ใส่ตะแกรงอลูมิเนียมเข้าไปหลังแท่นนะนะ ก็เพิ่มความสวย ให้กับแท่นเราอีกครับผมท่านผู้ชมนะ ก็ร้านเดียวกันนี่แหละครับผม ที วาย เอส นี่แหละครับผมอยู่ในไทยนี่แหละเขาเขียนบอกอยู่ครับผม สั่งวันเดียวสองวันถึงครับผม สองวันถึงบ้านแน่นอนครับร้านนี้ก็ถือว่า ถูกใจกันครับผมกับเพื่อนบริการครับผม นะฮะ เจตนาผมก็อยากมาบอกเกี่ยวกับ อุปกรณ์กล่องนี่แหละครับผมนะ เรียกสรรได้มีโวลุ่มนะ ให้ นะแต่บริการอื่นๆแล้วก็ซื้อหลายๆร้านนะครับผมดู ความแตกต่าง และดูราคาคุณภาพสินค้าและการบริการ ถูกใจไหมประมาณนั้นครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พัดลมนี่แหละครับผมนะ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชม ซื้อถูกน้อยถูกมากถูกแพงขนาดไหนนะครับ ถูกกว่ากันห้าบาทก็ถือว่าถูกครับผม นะ รวมส่งและถูกเนี่ยครับผมถูกตัง ดังดีถูกใจเรานะครับผม นี่สี่สิบห้าบาทครับผมตัวหนึ่ง ผมไป ดูร้านคอมพิวเตอร์เขาก็ราคาเดียวกันนี่แหละครับผมสี่สิบห้าบาทครับผมร้านคอมพิวเตอร์ นะ แต่ร้านคอมพิวเตอร์มันมีไฟฟับปุ๊บฟับปุ๊บฟับดีนะ เออผมก็ชอบเหมือนกันนะ มันก็ใช้ไฟสิบสองโวลต์เหมือนกัน นะไฟพัดลมเขาปุ๊บฟับปุ๊บฟับปุ๊บฟับ นั่นก็ได้นะครับท่านผู้ชม เราไปซื้อของคอมพิวเตอร์มาก็ได้ แต่บางอันมันหกสิบห้าบาทห้าสิบห้าบาทเขาก็มีหลายราคาครับผม นะ แต่พัดลมของคอมพิวเตอร์มันน่าจะ สามจุดห้า นิ้วมั้งหรือสามนิ้วลองไปดูครับผมถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับผม นะของคอมพิวเตอร์ นะไฟมันจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดี นะฮะ แต่ไม่รู้มันจะต่อยังไงผมไม่รู้ผมเห็นมันมี สามสี่ เส้นนะของคอมพิวเตอร์เนี่ย แต่นี่มีสองเส้นให้ครับผมนะนี่ ถ้าเรามีแจ็คก็เสียบจุ๊บได้เลยนะครับหรือบัตรกรีแจ็คหรือไม่นี่ก็ตัดเลยครับผม นะ คลิปนี้ก็มานำเสนอเกี่ยวกับ พัดลมนะครับ พัดลมสวิตช์ เกี่ยวกับกล่อง power amp นั่นแหละครับผม นะฮะมวลสาร ร้านที่ ขายไม่แพง แต่ก็ดังแล้วแรงได้ แล้วก็ ส่งไวนะฮะ ที่ผมนำเสนอนี่คือส่งไวนะครับผมถูกใจ ขาโจ <laughs> คลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ผมก็จบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ในการ แนะนำมวลสารร้านขายครับ ที วาย เอส นะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผมขอบคุณครับ